ทุกคนค่ะวันนี้ครูจุ๋มพามาที่ริมน้ำยมชุมชนเชตวัน ในข้างในนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ขอสลับกล้องกันก่อนนะคะ จุดนี้คือสวนสาธารณะ ริมน้ำยมชุมชนเชตวันนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศข้างในค่ะ โอ้โห เป็นไงคะไปเราเดินกันไปดูเลยค่ะ เราพูดกันแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ทุกคน มีป้าขายส้มตำค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ ค่ะ สั่งแล้วค่ะ ค่ะ ด้านในค่ะทุกคน ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ บรรยากาศในการนั่งกินของเรานะคะ นี่เลย ดีมาก ดีมากจริงๆ มาดูมุมตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มุมตรงนี้เป็นบ้านเขียวค่ะ บ้านเขียวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดแพร่ เราก็เพิ่งเคยมานะคะ ทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราพาไปดูอีกคลิปนึง ส่วนมุมนี้ค่ะ เป็นท่าน้ำเชตวันค่ะ ลองมาดูท่าน้ำกันนะคะ ลองเดินกันมาแบบนี้ค่ะ ปิ๊งปังมาก บรรยากาศโคตรฟินเลยอ่ะ ดูค่ะ เป็นแบบนี้เลยจ้า ท่าน้ำก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ บรรยากาศคือดีค่ะ มีอาหารขายด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาทานได้เลย แบบนี้จ้า โอเคค่ะทุกคน ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จคลิปต่อไป อี พี ต่อไปบ้านเขียวเลยจ้า ไปตามกันเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามครูจุ๋มสายรีวิวติดตามช่องนี้เลยจ้า